บรรยากาศที่จังหวัดตากค่ะเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะใครที่เป็นลูกหลานในพื้นที่จังหวัดตากจันทบุรีหรือหลายๆพื้นที่นะคะก็จะให้ความสำคัญกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันในวันเมื่อวานนี้นะคะจังหวัดตากก็มีการจัดพิธีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็พิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะที่บริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยมีนางสลิสาภิรมย์รัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะขออภัยค่ะกิจเจริญรุ่งโรจน์และนายศักดิ์ชัยโชติมานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะและอีกหลายๆท่านได้ร่วมพิธีสำคัญตรงนี้นะคะโดยในพิธีสำคัญตรงนี้ก็เพื่อระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ทรงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อชาติและชนชาวไทยด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็เป็นประธานในพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ โดยมีการประกอบพิธีพราหมณ์ พิธีสงฆ์และก็พิธีจีน ซึ่งสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีครับ คุณผู้ชมนับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวไทย เป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ผู้ทรงเป็นมหาวีรกษัตริย์ไทย ทรงเป็นนักรบที่กล้าหาญกอบกู้ชาติไทยให้พ้นภัยจากการรุกรานของพม่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา การศึกสงครามครั้งนั้นนะครับ ก็มีวีรชนที่เสียสละพลีชีพเพื่อชาติกันเป็นจำนวนมากอีกด้วยครับ
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะที่ชาวไทยได้ระลึกนึกถึงนะคะที่พิษณุโลกก็มีการจัดงานด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้ว